ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BioShock 2 นะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้นายก็ต้องไปพบกับแอนดรูว์ ไรอันนะ มันคือพระราชาข้างเลือดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ละ ขอเซลของก่อน มีเงินด้วย มีอะไรติดอยู่ด้วยล่ะ search ไม่มีอะไร วี hacking ซาโต ให้ต่อท่อน้ำนะฮะ นี่ ยังงงเลย ทำไปได้ยังไง นี่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่นี่ แล้วก็ให้มันเลี้ยว เลี้ยว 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 นี่ไง แชบ แชบ โอ้ เหมือนเคยเล่นมา อ้าว กดมา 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 <laughs> มีกระสุนอยู่ประมาณ6นัด น้อยนะ ถือว่าไม่เยอะ ไม่ต้องห่วง ขอ search หาของก่อน โอเค ไม่น่ามีอะไรละ งั้นเราก็จะไปต่อแล้วกันนะ นานๆทีนะฮะ กลับมาเล่น BioShock BioShock 1ปล่อยมันแลกกันไปก่อน ไม่มีอะไรนะ มาทางนี้ มานี้ ดูของหน่อย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค เหมือนตรงนั้นจะมีอะไรกระพริบกระพริบอยู่ สำรวจแล้ว ไม่มีอะไร เราขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกัน เหมือนเราจะทำอะไรยังไม่ได้นะ ช่วงนี้ เราจะต้อง ขอโทษแล้วกันนะ ฆ่าไปแล้วอะ เราต้องเปิดทางนะฮะ จากนั้นกลับไปทางเดิม แล้วก็จะมีพวกอื่นนะฮะ มาเพียบเลย วงเล็บ เราเคย เราเคยนิดหนึ่งมาแล้ว แหม เฮ้ย แหม ไทยไฟท์ ไทยไฟท์ <laughs> โอ้โอ ฉันว่าฉันติดนายนะ ข้างบนมีคนอยู่ ถือปืนอย่างนั้นเหรอ หน้านี่รับไม่ได้ โอ้โหยิงไม่โดนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะสู้ได้สบายมาก ตอนนี้เก็บไปแล้วโอเค ศพไม่มีอะไร จากนั้นนะครับ เราตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอีก ถ้าผมจะไม่ผิด คุณสัญญาฉันแล้วนะ ไซเนอร์ไอแซนสุดแมนคุณสัญญาฉันแล้วดูฉันสิโอ้โห ภาพดูไม่ได้นะฮะเพราะเป็นวิญญาณ ตู้ฮัลโหล สยอง ค่อยๆย่องไปนะฮะจุดนี้ถ้าผมจะไม่ผิดจะมีกับดักอยู่ ชัดเจนนะ เข้าใจตรงกัน เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะมีคนเข้ามา ซึ่งทางเมื่อกี้เราจะ hacking มันก็ได้แต่ผมเลือกที่จะไม่ hack เพราะว่าผมยังไม่เซียนเรื่อง hack มันจะมาจากทางด้านซ้ายด้านขวานี่แหละ ข้างล่าง นี่ไง เดี๋ยวเราจะเดินไปทางขวา มาขอแฮกหน่อย โอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ ฉะนั้นแล้วเราต้อง ทำให้เจ้านี้ขึ้นไปข้างบนก่อนเลี้ยวขวา ก็เปิดให้หมดนะฮะถ้าทางที่ดีที่สุดในการแฮกง่ายๆโอเคมันทางเชื่อมไปทางนั้นเลยทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องพามันไปทางขวา โดยการเชื่อมอย่างนี้อย่างนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วไปเลย สวยงามนะฮะเราก็จะได้ปืนอาร์เซนอล ไอ้นี่มันเกะกะชะมัด ใจเย็นๆ มันวิ่งเร็วจัง เวน ตรงนั้นก็มีนะฮะ โอเคแต่การจากตัวจากการตัวข้างล่าง โอ้โหโดดหลบอย่างกับเดอะแบททีด มันนี่ แล้วมันก็มาตายที่เดิม ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมา
Now, arrange for this one to be taken to the morgue. Worthless, idiotic.
ตัวนี้จะเป็นตัวยุ่งยากตัวหนึ่งนะฮะ โอเค จะบอกนะว่าพังไปแล้ว ไม่จริงนะ รู้สึกตอนนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้วยให้ระวัง
Security cameras. I can hear the infernal things all around you. Ryan's eyes and ears.
ใช้ด้วย Security Camera นั้นจะสามารถได้ยินได้ อ๋อ สามารถ reload ammo ได้ อ๋อ สามารถเปลี่ยนกระสุน รูปแบบกระสุนได้ โอเค ถือว่าดี สนุกไปหน่อย แต่เราจะไม่ใช้ปืนนะฮะ เราเก็บปืนไว้ใช้ในยามจำเป็นดีกว่า ซึ่งเขาจะให้เราลงไปข้างล่าง ทางนี้เหรอ โอ้ เยี่ยม
With genetic modifications, beauty is no longer a goal. Why do we have two eyes? I'm not finished! Not finished!
เกือบไปแล้วเนี่ย
You'll have to find
ผมยังอึ้ง อยู่เลยนะเดินมายังอึ้งอยู่เลย
Clean that up, you little nothing! Chin up now. The Lord hates a quitter.
อู้
I can hear that splicer sounding off like it's the 4th of July. Explosives are hard to come by down here,
ดูเหมือนกับว่าจะให้เรานะครับ ไปเอาของ
but if you get your hands on one of them telekinesis plasmids, you could catch the damn firebombs and toss it right back in his gob.
นั่นมันบิ๊กแดดจี้กับเด็กน้อยนี่ เด็กน้อย เด็กหันษา
Or anything else that might be standing in your way.
ขอบคุณมากไม่มีของให้ เอาล่ะ เป้าหมายใหม่คือเราจะต้องไปหา เจเคเนซิสนะฮะ
I smell something.
พัง ตบให้ร่วงข้างหลัง ไม่มีอะไรข้างล่าง Sorry ฮัลโหล ไง เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องหาเคนเนซิสให้เจอก่อน ฮัลโหล เหมือนจะ นี่มันน้ำเมานี่ โอ้
Hello? Uncivil, uncouth, uncultivated!
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ที่นี่มันบ้าไปแล้วนะฮะ ปืน แสดงว่าเมื่อกี้มีคนเดินผ่านมาทางนี้
Hotel in New York. How dare you touch me? Nothing!
ถามจริงเถอะ นี่เองเคยยิงโดนบ้างไหมเนี่ย แต่หน้าที่ของเราคือต้องหาเคเนซิสนะฮะ เริ่มจากหาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ ฉันจะยังไม่ซื้ออะไร ฉันไม่มีเงิน ทางนี้เหรอ เปิดก็ไม่ได้ชี งกจริงๆ คงต้องเริ่มหาจากไอ้ทางนั้นละฮะ ทางที่มันไปแล้วเจอ อาวุธน่ะ ใช่หรือเปล่าเนาะ ทางนี้สำรวจก่อน มันจะไม่มีอะไร ขอบคุณกับกระสุน เราต้องหาไฟอีก ทางนี้แหละ เราต้องมาเอาไฟก่อนจากที่นี่ ก่อนอื่นนะฮะ ต้องระวังเซ็นเซอร์นิดนึง มันจะมีเสียงด้วยนะ ถ้ามาตรวจจับเราเจอ โอ้โห สเตลขับแบบขั้นเทพ ไง โอ้ เราได้เทคนิคนี้มาจากเพเด มีคนอยู่ อีกหรือเปล่า เปิดไม่ได้ แย่จัง เขาบอกว่าถ้าหาตัวเล็กพอเราถึงจะมองไปได้ <laughs> ได้โดยไม่ต้องคิดอะไร นี่ element ไฟ
Light up foes to 1,000 degrees.
นะฮะ นี่ก็คือหมอนะฮะ
Fire spread.
อ้าว ไม่ทันได้จิ้มเลยมันโดนเผาซะละ ขอบคุณ ช่วยได้เยอะ
Here and now, parasite!
เมื่อกี้มีหนุ่มๆนิดนึงนะฮะ
When I murder you. You're not one of us!
ก็ไม่ได้จะว่าอะไรนะ
This is our place! Ours!
Kill him! Stealing, I know it!
You die here and now, parasite!
นี่ถามจริงเขาจะให้ออกไปเผามันจริงเหรอ
They talk, talk, talk. In the end, they got nothing.
This is our place! Ours!
Die already!
อย่างนี้เหรอ
You die here and now, parasite!
อ๋อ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 รอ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 
All roads in Rapture lead to Ryan.
อ๋อมันมีน้ำมันนี่อ๋อมันจะได้สังเกตนะฮะมันมีน้ำมัน
Security, the splicers, the big daddies, the little sisters.
He pumps some kind of chemical scent in the air.
อ๋อ เหมือนแอ ลัสบอกว่าตอนนี้จะให้เราเนี่ย
Pheromones, they call them. All dance to his tune.
จะให้เราระวังนะครับพวก Big Dad Daddy นะครับ กับเด็กๆนะ ซึ่งผมคิดว่าพวกนี้น่าจะเก่งมากและสู้กันยาก เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้มากขึ้นกว่าเดิม นิดหนึ่ง ละมั้ง กลับมาใช้สายฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ มีใครอยู่ไหมไม่มีนะมีนะ เหมือนจะไม่มี
Andrew Ryan asks you a simple question. Are you a man or a slave?
เอา อ่ะเผา จากนั้นข้างล่างถ้าผมจะไม่ผิด จะมีให้เผา โอ้ แป๊บนึงนะ ขอไปดูข้างบนก่อนแล้วกัน Twilight Field น่าสนดีนี่ Hello how's go Fuck
We can see you, you know.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรนะ โอ้ยน่ากลัวชะมัด โอ้ น้ำมึนเมา เออเฮ้ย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  เฮ้ยกูแค่มองเฉยๆกูไม่เกี่ยวนะ โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล เหมือนจะมีเซ็นเซอร์อะไรหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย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 อะไรอะเมื่อกี้ ศพเหรอ กูไม่ไป ไม่ไปเด็ดขาดไม่ไปเด็ดขาด ไม่ไปเด็ดขาด กูจะไม่ไปเด็ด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 ขาด อ้าวไปเปิดแล้วไปต่อ ไฟปิดอีกกูไม่อยู่อ่ะเด อะไรอ่ะ New Engineer what the heck มันคืออะไรฉันยังไม่รู้เลยนะ เอาตรงๆเมื่อกี้สยองมัก เดี๋ยวจะแบบ ไม่ ไอหมอบ้าไอหมอบ้ามึงผมมาได้ยังไง ดีนะเนี่ยเราแบบระวังตัวตลอดเวลา สุดที่ไหนเรา อินคอเลต ไม่รู้ล่ะคุณเป็นเจ้าของหรือ โอ้นี่รหัส ไม่ ขอสเตลหน่อยอ่ะ0451โอเคนี่คือรหัส0451จำไว้0451 0451 it's done อู้ นี่มันโอ้แค่นี้เหรอ โอเค
Is that someone?
อะไรเหรอ ฉันว่าได้เวลาที่ฉันต้องลงไปข้างล่างแล้วล่ะ Hello อืม อืมอืมอืม อืมไม่มีอะไรใช่ไหม ช็อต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 กันนั่นไง ไป ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะ
You're nothing! That won't run away!
อืม สวัสดีจ้ะ
Stop running like a fool!
โอ้ ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้จ้ะ
Run! That's all you're going to do, isn't it?
ไม่โดนหัวเสียใจ
Yes, run, you cow!
อุ้ยขวามีปืน
Come here now!
ขวามีป้อมนะฮะ
Stop wasting my time, you horse! Go and run! That's all you're trying to do!
โอ้ย หมดแล้วเหรอ เหมือนจะเป็นทางนี้มั้งอ้าวไม่ใช่ อันนี้มันจุด save ของเรานะฮะ เปิดประตูตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าข้างซ้ายมือนั้นจะมีป้อมปืนอยู่ เราคงจะต้องหมอบไปนะฮะ เอาละถืออาวุธใหม่อ่ะ เข้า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 ดิเข้าดิเข้าดิ ต้องมีคีย์เหรอ บ้าจริง จะเข้าไป hacking ก็ไม่ได้ ต้องมี key อ่ะเราต้องมาสำรวจ key ก่อน
How dare you?
เมื่อกี้เหมือนเราได้ยินเสียงอะไรนะ น่าจะเป็นเสียงจากข้างบนนะฮะ มากันตรงนี้แหละ โอ้ นั่นไง เห็นนะ เห็นอะไรเมื่อกี้ไหม ไปแล้ว ทำการแฮ็ก You is mine now นะฮะ เจ้าเส้นขดนี่มันคืออะไร จะทำให้มัน ระยะสั้นลงงั้นเหรอ น่าจะลองนะผมเนี่ย แต่ก่อนอื่นเลย ต้องใช้วิธีเดิมก่อน วิธีที่จะทำให้เราไปได้ง่ายที่สุด ขัดอีกตัว อีก2ตัว อ๋อเจอละ เฮ้ย ชิปเปงละ ตัวนึงอยู่นี่ อี ไป